สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า PetOCraft นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกม Open World Survival นั่นเองท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมสามารถจับในส่วนของตัว monster ได้นะครับสามารถทำการสำรวจออกสำรวจ monster ต่างๆ ภายในเกมได้นั่นเองนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้ลองเล่นกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันเลยโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับจริงๆตัวเกมมันจะเป็นแนวตั้งนะผมใช้ตัวแอปนะครับหมุนจอนะครับให้มันเป็นแนวนอนนั่นเองท่านผู้ชมครับ คำสั่งในเกมเหมาะกับแนวตั้งมากกว่าเห็นปะสังเกตตัวหนังสือมันจะเล็กนะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าแบบใครไม่ซีเรียสนะครับผมแนะนำให้เล่นแนวตั้งดีกว่า นะเพราะว่าแนวนอนแบบผมนี่อาจจะเล่นค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าเวลาที่มันตัด cutscene ผมว่ามันโอเคมากๆเลยนะถ้าเป็นแนวนอนนะ เนี่ยอนาคตเขาอาจจะทำแนวนอนก็ได้นะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับตัวเกมมันเริ่มเป็นแนวตั้งนะครับตอนที่เราเริ่มมานะ นี่เริ่มมาก็จะมีพวกเหล่า monster นะครับนะ นี่ครับบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเลยนะกราฟิกในเกมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะสำหรับเกมตัวนี้นะเดี๋ยวเราวิ่งออกไปด้านนอกก่อนนะครับ อันนี้มีอะไรนะครับ จุดไฟป่ะ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย
โอเค
ยาดาเกมเซ็นเตอร์ถูกและดีและปลอดภัยเปิด
เดี๋ยวต้องจุดให้ครบนะครับมันจะมีอยู่อีก2 จุดนะ
24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ยาดาเกมเซ็นเตอร์
มาช่วงแรกก็ จุดเลยเกมนี้มันจะ มีพวกไอ้นี่ด้วยนะ การ ฟาร์มทรัพยากรต่างๆครับ เพราะว่ามัน เป็น Open World Survival นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นประตูมิติจะเปิดให้เราเข้าไปใช่ไหม โอเค skip ได้นะครับ เนี่ยถ้าเป็นแบบเขาเรียกอะไร ตัวเกมเป็นแนวนอนอ่ะมันจะหมุนจอ ยากนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ออกแบบมาให้เราเล่นแนวนี้นะครับเรามากดตรงนี้ โอ้เดินเลย กดไปครับ skip ด้านขวาบนได้นะ เพื่อที่จะทำการออกไปด้านนอกนะครับคือเกมนี้มันจะแบ่งเป็นโลกเป็นโซนเป็นโซนเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่เราจะได้เล่นกับผู้เล่นอื่นนะครับมันจะเล่นกับผู้เล่นอื่นได้รู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์ละ8คนนะครับ เซิร์ฟเวอร์ละ8คนวิ่งเข้าไปเลยนะครับทีนี้เราจะไปสู่โลกกว้างกันแล้ว หลังจากหลุดช่วง prologue มาแล้วนะคุณผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมนะต้องบอกเลยว่ากราฟิกภายในเกมนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเสียอย่างเดียวนะครับตัวเกมจริงมันเป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็จะมี map แบบ Open World ขนาดใหญ่แบบนี้ท่านผู้ชมครับใหญ่มากไอ้ที่เราอยู่นะครับมันจะเป็นแค่จุดหนึ่งนะครับมันสามารถทำการ teleport ไปจุดอื่นได้นะครับในเกมนี้มันจะมีแท่น warp นะ แท่น warp ประมาณนี้นะครับนี่แบบนี้เหมือนเสา Genshin Impact ครับใครเคยเล่น Genshin เนาะก็จะเห็นเสา warp แบบนี้นะครับที่เราสามารถทำการ warp ได้นะเกมนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับมันสามารถทำการ craft ของสร้างบ้านได้นะครับผมก็จะมีคำสั่งในการ craft อยู่ด้านขวาล่างตรงนี้นะครับนี่ เวลาเราเปิดคำสั่งในการ craft ขึ้นมานะครับจะมีการ craft โต๊ะ craft ทั่วไปนะครับที่เอาไว้ craft ในส่วนของตัวขวานกระบองอีเตอร์นะครับแล้วก็มีอื่นๆนะครับที่เราสามารถ craft ได้อีกอย่างเช่นตัวนี้นะรู้สึกว่าจะไว้เก็บพวกเรา monster ของเรานะครับมีการสร้าง shelter ต่างๆที่เหลือรอปลดล็อกนั่นเองนะผู้ชมครับ ส่วนในตัวเรากดยากนิดนึงนะครับเพราะว่าผมใช้แบบนี้นะในตัวเรานะครับก็จะมีของต่างๆนะครับที่เราสามารถใช้ได้เนาะสามารถทำการฟาร์มทรัพยากรได้นั่นเองท่านผู้ชมครับตัวนี้นะครับหลังจากที่เราเลือกใช้นะครับเราเอาไว้ในช่อง shortcut B ก็ได้นะครับอันนี้เราใช้กระบอง shortcut 1นะ แล้วก็เนี่ยครับมันสามารถทำการ ฟาร์มทรัพยากรได้ ฟาร์มสิโอเค ถ้ามันไม่เปลี่ยนกระบองนะครับผมแนะนำนะให้เอา shortcut 1ออกก่อนนะครับให้ถอดแล้วก็ ถอดออกแล้วก็ขวานไปไว้ shortcut 1นะครับ เนี่ย เพราะว่าเรากดสลับตรงด้านล่างแล้วมันไม่สลับให้นะเนี่ยเราก็ทำการตี เนี่ยอ้าวเนี่ยมันเล่นเขาเรียกอะไร มันเล่นเป็นแนวนอนนะครับมันจะค่อนข้างแบบไม่ perfect เท่าไหร่นะเพราะว่า ระบบทำเป็นแนวตั้งนะครับเนี่ยเราฟาร์มของได้แล้วนะครับ เราสามารถจับ monster ได้ด้วยนะเนี่ยอันนี้เป็น monster เรานะ ถือว่าเจ๋งไหม เดี๋ยวลองจับ monster ให้ดูนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเอากระบองมาก่อนนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจับ monster นะครับเพิ่มเติมนะก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอเค เดี๋ยวจะมาตีตัวนี้กันนะครับ เอาเฮ้ย แม่กดถอยเฉยเลย นี่ครับ ตีครับโอ้โดนโดนโดน นี่นี่ นี่นี่ ก็พยายามตีให้ HP มันลดน้อยที่สุดนะครับแล้วเราค่อยจับนะ เดี๋ยวเราเอา monster เรากลับมาก่อนก็ได้นะจริงๆมันโจมตีสายฟ้าได้ด้วยนะ แต่ทำไมหลอด HP มันไม่ขึ้นวะ เดี๋ยวผมตีไอ้นี่แน่เลย อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะ คือ หลอด HP มันไม่ขึ้นนะครับ มันก็คือแพ้ไปเลยนะ ประมาณนั้นจริงๆแนะนำนะครับถ้าจะเล่นจริงๆ เนี่ยมันจะมีหลอด HP แบบนี้นะครับคือเราตีจนกว่าหลอด HP มันจะเหลือน้อยนะครับ ต้องคอยสังเกตด้วยนะเฮ้ยมันเข้ามา2ตัวเลยว่ะ นี่ เดี๋ยวดูหลอด HP นะครับ มันมองยากนิดนึงนะครึ่งๆละ นะน่าจะประมาณ7-8 ทีนะ กี่ทีวะเนี่ย น่าจะอีก 2-3 ทีน่าจะได้อยู่นะครับ HP ได้ยัง ประมาณนี้นะครับมี ตัวโปเกบอลอยู่ตรงนี้นะครับด้านขวาล่างนะเราก็โยนไป ทำการจับนะครับ นี่มันจับข้างบนนะถ้าสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะมาโผล่ตรงนี้ เอ้ย ออกมาซะ ออกมาซะ จัดการมันเรียกออกมาได้ทีละตัวนะ จัดการมัน โจมตีมัน นี่ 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 ถือว่าแบบน่าสนใจนะเรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเก็บไปก่อน เนี่ยเราก็ออกสำรวจได้นะครับวิ่งออกไปโลกภายนอกนะกราฟิกเหมือนเกนชินอะไรแบบนี้นะ สามารถสร้างบ้านได้นะครับ เนี่ยเห็นปะอันนี้จะเป็นบ้านผู้เล่นอื่นนะครับที่เขาทำการสร้างไว้นะ คือเราสามารถเข้ามาตีเข้ามาอะไรได้นะครับแต่ว่า ถ้าเราสร้างบ้านแล้วครับมันจะมีพวกโปเกมอนนะครับคุ้มครองนะที่ อยู่ในบ้านหรืออะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังด้วยนะเวลาที่ไปบุกบ้านคนอื่นหรือผู้เล่นอื่นนะครับตอนนี้เราแบบตกลงมาจากที่สูงนะครับ HP เหลือน้อยนะ <laughs> HP กำลังลดเรื่อยๆเลยนะถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบผมว่าน่าสนใจเลยนะสำหรับเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเกมโปเกมอนได้แรงบันดาลใจมาจาก Palworld นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะแล้วก็แมปมันแบบใหญ่มากๆเลยนะครับนะถือว่า ค่อนข้างน่าสนใจนะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับลองดูกันได้เลยนะครับใน Android ใน Store ประเทศไทยนะครับตัวเกมยังเป็นแค่ตัว test เท่านั้นเองนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้ผู้เล่นเต็มหรือยังนะครับเพราะว่าเหมือนจำกัดจำนวนผู้เล่นเข้า test ด้วยนั่นเองแต่ถ้ามีข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับตัวเกมนี้จะมาพูดคุยเช่นเดิมวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ